อืม
มาไม่มี มาไม่ได้มา เราคนเดียว เราคนเดียวแม่ก็ดูคนเดียว มาได้มาไม่มา แม่ไม่ได้มา
แล้วว่าเมื่อกี้วาวถามแม่ว่าไงนะ
แม่บอกว่า ให้ไปธุระแล้วก็เปลี่ยนคนดีเลย
อะไรเดี๋ยวเมื่อกี้หนูถามแม่ว่าวาวใส่ชุดกระโปรงหรือเปล่าใช่ปะ
ว่าใส่ชุดกระโปรงหรือเปล่า
แม่ก็เลยบอกว่าวาวไม่ได้ไปงานนี้
เอ้ยป้าใส่ชุดกระโปรงหรือเปล่า
ปาไม่ได้ใส่ชุดกระโปรง
ว่าใส่ชุดกระโปรงหรือเปล่า
วาวไม่ได้ไปงานนี้วาวเห็นวาวไหมล่ะ ฮะวาวได้ไปเปล่า
ไม่ได้ไป ใครอยู่ข้างหลังแม่อะ
ยาย
ยายเหรอ
ยายกับอาม่า
ยายกับอาม่าเหรอ
อืม
ยายกับอาม่าอะไร
อาม่าบ่นไง
อาม่าเปิดเหรอ
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
ม่าอะไร
ม่าเล็ก
ม่าเล็กเหรอ อันนี้อะไร
แล้วใครอ่ะ
ป๊า อันนี้อะไร
ค่ะ
แม่
จ้ะ
อันนี้อะไร อันนี้อะไรแม่
อันนี้เหรอ อันนี้เรียกปู่
ปู่เหรอ
อืม ปู่ออส
ปู่ออส อันนี้อะไร ป๊าป๊าอันนี้อะไรใคร
อืม ใครอ่ะ
แม่
แล้วเมื่อกี้วาวถามว่าไงนะวาวได้ไปงานนี้หรือเปล่า
ว่าไม่ได้ไม่ไปตอนนี้
หรอเสียใจไหม
เสียใจ
เสียใจด้วย อ๋อเสียใจไม่ได้ไปงานแน่แม่งานแต่งป๊ากับแม่เหรอ ฮะ ฮะเสียใจเหรอ อืมน่าสงสารแท้ล่ะ